อากาศที่อัสโคนาวันนี้ วันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ที่ 20 วันอาทิตย์ที่ 20 เมษา 2025 ดูอากาศวันนี้ ฝนตกค่ะทุกคน นี่ยังดีนะ ปรอยๆ <laughs> เมื่อเช้านี้อย่างแรงเลย เลยไม่ค่อยมีคนเดิน ปกติแถวนี้คนเดินเยอะมากเลยที่อัสโคนา ที่เทซีน อากาศไม่ดี <laughs> สวยมากอะที่เนี่ย บรรยากาศดีมากปกติอะนะ แต่วันนี้ฝนตก ดูร้านอาหารสิปกติคนนั่งเต็ม วันนี้เขาเข้าไปนั่งข้างในกัน ร้านอาหารเนี่ยมาประจำเลยมากินพิซซ่า พิซซ่าที่นี่อร่อยมาก พิซซ่าที่เนี่ยทำได้เหมือนกันกับที่ภูเก็ตเลยอะแล้วก็ที่โซฟิงเกนฝนตก ครึ้มครึ้มไม่มีแดด แต่วิวสวยมากอะถึงฝนจะตกวิวก็ยังสวยเพราะที่เนี่ยวิวเขาสวยมากเลย ที่อัสโคนาเทซีนอะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ปกติเนี่ยคนเดินแถวเนี้ยเต็ม แต่ว่าอากาศแบบเนี้ยฝนตกแบบเนี้ย คนก็เลยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีคนเดินเพราะฝนตก สวยมากค่ะทุกคน ถ้ามาเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์น่ะ ที่อัสโคนาก็สวย พูดถึงที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคือสวยทุกที่ไม่ว่าจะที่ไหน ก็มีแต่ที่สวยๆอะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของยานาด้วยนะคะ ช่องสารพัดกล้วย Thai & Switzerland ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ